อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
หลังคาห้องแถวนะคะ ถ้ามีลักษณะหลังคาที่เทลาดลงไปด้านหลังบ้านนะคะ จากหน้าบ้านเทลาดไปที่ท้ายบ้าน ดีไหมคะอาจารย์
ครับ คือเกี่ยวกับหลังคาเนี่ย มันเป็นศิลปะเรื่องอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้น มันจะ หน้าบ้านสูงหลังบ้านต่ำ เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่า เพิงหมาแหงน
อืมค่ะ
ในลักษณะ
ค่ะ
แต่ถ้าหน้าบ้านต่ำหลังบ้านสูงหลังคานะ
หลังบ้าน ค่ะ ค่ะ
หลังคาหน้าบ้านต่ำ แล้วก็หลังบ้านสูง
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้ เขาเรียกว่า ก้มหน้าก้มตา
อืม
ครับ กรณีหน้าบ้านสูงหลังบ้านต่ำ
ค่ะ
เขามีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเชิดหน้าชูตา
ค่ะ
เพราะงั้นเชิดหน้าชูตา มันมีความหมายดี
อืม
แต่เชิดหน้า ชูตาเนี่ย มันไม่ได้เป็นผู้นำ ก็เป็นผู้ทำ
อืม อ๋อ
ครับ แต่ในกรณี หน้าบ้านต่ำหลังบ้านสูง ก้มหน้าก้มตา
ค่ะ
ก็คือทำแต่งานอย่างเดียว
ทำอย่างเดียวค่ะ
แขกใครไปมาไม่เคยรู้เรื่อง
ค่ะ
ไม่ได้สนใจเลยว่ามีแขกมาหรือแขกไปมายังไง
ค่ะ
ก็คือก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว
ก็เหนื่อยไหมคะอาจารย์
ก็ต้องเหนื่อย
อืม
แล้ว คือ ก็แบบเดียวกับหาเช้ากินค่ำ
อ๋อ
นะชีวิตนี่ ก้มหน้าก้มตาทำแต่งานอย่างเดียว
อืม
นะก็ลำบากอ่ะต้องถือว่าลำบาก
แล้วถ้าเกิดเป็นสมัยนี้ก็จะมีเป็นหลังคาที่เป็นแนวตรงขนานกับบ้านเลยเหรอคะไม่ได้ก้มแล้วก็ไม่เชิดหน้าชูตาด้วยเป็นแนวตรง
แนวตรง ก็เหมือนกับดาดฟ้า
ค่ะ
เพราะงั้นดาดฟ้านี่คือปกติ
ถ้าเป็นแบบนี้ ค่ะ
ปกติเนี่ย ความหมาย พอมีดาดฟ้าเนี่ย เขาเรียกว่า ความสูงนั้น ไม่สิ้นสุด เพราะเมื่อมีดาดฟ้าเนี่ย
อืม
สิทธิที่จะต่อจากดาดฟ้าขึ้นไปมันมีแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้น มันก็กลายเป็นความหมายว่า ความสูงนั้นไม่สิ้นสุด
ค่ะ
ถ้าเกี่ยว กับชีวิตประจำวันก็คือ เรา จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ
อืมงั้นถ้าเลือกได้แล้วก็เอาเป็นแบบเชิดหน้าชูตาก็ดีกว่าเหรอคะ
ถ้าเชิดหน้าชูตา มันก็จะดูดี
ค่ะ
แล้วก็สง่างาม
ค่ะ
ก็ดี ก็ดีกว่า
แล้วถ้าตัว กันสาดหน้าบ้านสมัยนี้ตึกใหญ่ๆจะมีกันสาดที่จากประตูบ้านนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีกันสาดออกไปยื่นออกไปเหมือนหมวก
คานสัตว์ยื่นออกไป
ค่ะอันนั้นควรที่จะ
คานสัตว์ยื่นมา
เชิดหน้าชูตาหรือว่า
เพราะคานสัตว์ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มัน มีความหมายไม่มากละ
ค่ะ
เพราะคานสัตว์ตรงนี้เนี่ย ขึ้นอยู่กับการใช้สอยเช่น
ค่ะ
บางรายก็ให้รถมาจอดแล้วลง จะได้ไม่ถูกแดดถูกฝน
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ